เผยข้อมูล vivo X เก้าสิบ Series เตรียมใช้เซ็นเซอร์กล้องใหญ่ หนึ่ง นิ้ว ใช้ชิปตัวแรงรุ่นใหม่ Snapdragon แปด Gen สอง พร้อมชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าในตอนนี้ทาง vivo ได้เริ่มพัฒนาสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ อย่าง vivo X เก้าสิบ Series เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามรายงานล่าสุดระบุว่า vivo X เก้าสิบ Series จะใช้ชิปเซ็ตรุ่นใหม่ล่าสุด อย่าง Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง พร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จความเร็วสูง หนึ่งร้อย วัตต์เลยครับ ให้กล้องหลังที่ใช้เซ็นเซอร์รับภาพขนาด หนึ่ง นิ้ว คล้ายกับที่ใช้บน Xiaomi สิบสอง เอส Ultra และกล้องซูมแบบ Periscope Zoom สำหรับซูมภาพระยะไกลได้อีกด้วยครับ คาดว่า vivo X เก้าสิบ Series อาจจะมีการเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบสาม ครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ